สวัสดีครับ พบกับ บุญเถิง Channel นะครับ วันนี้นะครับ สิพาไปนะครับพอดีไปเห็น ต้นกล้วยตานีนะครับ ต้นกล้วยตานีนะครับ จะพา ไปเอาหวยนะครับ ไปเอาหวยนะครับก่อนอื่นนะครับ เพราะว่าอยากจะถือหวยนำเขานะครับถือเลขนำเขาบ่ถือจักเที่ยนะครับ ก็เลย ไปเจอนะครับต้นกล้วยตานีนะครับ เพิ่นว่า ขอเลขกับต้นกล้วยตานีนี่ มันสิแม่นนะครับ เพราะนั้น เรามาตรวจสอบอุปกรณ์นะครับ ตรวจสอบอุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมนะครับ ก็มีเทียนนะครับ เทียนขันห้า มีขันห้ามีธูปมีเทียน นะครับ นี่คือขันห้าเตรียมไป นะครับ มีแป้งนะครับ แป้ง มีแป้งด้วยนะครับ มีแป้ง นะแต่ที่ขาดไม่ได้นะครับ เพื่อความอุ่นใจนะครับ หลวงพ่อครับ ยังไงเราก็ปลอดภัยไว้ก่อน นะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ สิ่งที่ จะไปไหนมาไหนนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามีเสียงจิ้งหรีดนะครับ รับรองนะครับงวดนี้นะครับ เด็ดๆนะครับ เด็ดๆดังนั้นพร้อมทุกคนพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็จะ ไปกันเลยครับ นี่นะครับเราก็จะ ไปนะครับ ตอนนี้ เสียงอะไรครับ เสียงอะไรนะครับ ตอนนี้เสียงอะไร เสียงอะไรนะครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับ ตอนนี้เราต้องเดินไปหา เฮ้ยก็ ต้องรอนะครับ ต้องรอนะ ต้นกล้วยตานีนะครับ ขณะนี้ก็ เราก็จะไปนะครับ หาต้นกล้วยตานี ตอนนี้ทุกคนก็ มานะครับส่องไฟมาหน่อยนะครับส่องไฟมา โอเค เจอนะครับ หลังบ้านนะครับ หลังบ้านก็จะมี เจอนะครับต้นกล้วยตานี นี่คือลักษณะของต้นกล้วยตานีนะครับ ต้นกล้วยตานี นี่ปิดไฟนี่ปิดไฟ นี่นะครับก็จะมีลำต้น ใหญ่นะครับ ต้นใหญ่แล้วก็มีใบ เขียวนะครับ ไปดูครับว่า เป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นก็ ก็จะจุด ทำพิธีขอนะครับทำพิธีขอนะครับ จุดเทียน รับประกันนะครับ เด็ดครับงวดนี้รับรองครับเด็ดเด็ดนะครับ เด็ดนะครับ นี่เราก็ แป้งนะครับแป้งนะครับ ทาขึ้นนะครับทาขึ้นนะครับ ทาขึ้น ทาขึ้นนะครับ โอเคครับ นั้นเราก็จะ ท่องคาถานะครับ เป่าคาถาชุมนุมเทวดา หรือว่าขอไปเลยนะครับขอไปเลยนะครับ ตอนนี้ ท่านรู้แล้วนะครับว่าเรามา ขอหวยนะครับขอหวย สาธุสาธุเลย ขอให้ วันที่ 16 ตุลาคม 63เห็นเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้ทาแป้งไว้เราก็จะ ออกไปสักระยะหนึ่งนะครับเราก็จะกลับมาดู เราก็จะกลับมาดูใหม่นะครับ ก็จะกลับมาดูใหม่นะครับ สภาพบรรยากาศนะครับ สภาพบรรยากาศนะครับ ก็ วังเวงนะครับวังเวง มีเสียง จิ้งหรีดร้องนะครับ มีเสียงจิ้งหรีดร้อง สภาพบรรยากาศนะ เสียงอะไรนะครับ ก็คงจะ ได้เวลานะครับไฟแช็กไปไหนครับไฟแช็ก ได้เวลานะครับเราก็จะเดินไป เตรียมนะครับออก เตรียมไปดูนะครับ เจอนี่นะครับเจอนี่เลยครับ ไอ้ปาดครับไอ้ปาดเจอไอ้ปาด เราเจอไอ้ปาด ก็จะมาดูด้วยกันนะครับมาดู นะครับท่านผู้ชมก็ดูดีๆนะครับให้สังเกตดูดีๆนะครับ ว่าจะเจอตัวไหนนะครับ ตัวไหนนะครับท่านคงจะ สงเคราะห์นะครับ ให้ลูกหลานนะมา ขอนะครับ ตัวไหนครับ เป็นตัวไหนครับกล้องซูมเลยนะครับ กล้องซูมเอานะครับ คือเห็นแล้วก็ ไปซื้อเอาเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ เห็นเป็นลางๆนะครับเห็นเป็นลางๆอยู่ เห็นไหมครับเห็นไหมมือกล้องเห็นไหมครับ ตัวเลขนะครับ ตอนนี้เจอนะครับผมเจอนะครับ เจอแล้วตรงนี้นะครับ เจอ ตรงนี้ อยู่บริเวณนี้ บริเวณนี้นะเห็นเป็น เห็นไหมครับท่านเห็น ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ นะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ได้แล้วครับได้แล้ว มาแล้วนะครับนี่ นี่ครับ ดูเอานะครับเห็นแล้ว ตัวเลขที่เห็นนะครับ ตามนี้นะครับ ก็ ดูเอานะครับ ก็เห็นแล้วนะครับเป็นไงครับเห็น โอเคนะครับโอเคแล้วเราก็ เห็นแล้วนะครับคนที่มาก็ เห็นตัวเลขแล้วนะครับ สำหรับ ส่วนตัวผมนะครับ ก็เห็นเป็นเลข7นะกับเลข1นะเห็นเลข7กับเลข1นะก็แล้วแต่ ดุลยพินิจนะครับ ของท่านที่ชมนะว่าท่านเห็นเลขอะไรนะครับก็ นำไปเสี่ยงดวงดูนะครับสำหรับผมก็เห็น นะเลข7กับเลข1นะครับโอเค ไปแล้วก็ เดินกลับครับ เดินกลับก็บรรยากาศก็ มืดๆนะครับบรรยากาศก็มืดๆ บรรยากาศก็มืดๆ เสียงอะไรครับเสียงอะไร เสียงอะไรครับ เสียงอะไรครับเสียงอะไรครับ เฮ้ยได้ยินไหมครับได้ยินเสียงอะไรครับ โอ้ครับก็นะครับไปแล้ว ไปกันนะครับ